สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัย แด่วีรชนผู้กล้า อาลัย นายอาทิตย์ผิวงาม เจ้าหน้าที่อุทยานทับลาน ถูกช้างป่าทำร้ายเสียชีวิต กลายเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้า จากกรณีช่วงกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกห้า เกิดเหตุการณ์เจ้าละมุด ช้างป่าเพศผู้ จากอุทยานแห่งชาติทับลาน ออกนอกเขตอุทยาน หากินในพื้นที่ของชาวบ้าน ก่อเหตุทำร้ายนายอาทิตย์ผิวงาม เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน จนเสียชีวิต ขณะปฏิบัติหน้าที่ผลักดันช้างป่าที่เข้ามาหากินในพื้นที่ของชาวบ้านให้ออกจากบริเวณ หมู่บ้าน หมู่ที่สาม บ้านวังอ้ายป่อง ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี ปราจีนบุรี หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าพยายามนำร่างผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาเพื่อช่วยชีวิต แต่เจ้าละมุดช้างป่ายังคงคล่อมร่างเจ้าหน้าที่เอาไว้ เจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าหลายนัด จุดประทัดเพื่อไล่ช้างป่าออกไป หลังจากเจ้าละมุดเดินหนีเข้าป่า จากนั้นรีบนำร่าง นายอาทิตย์ผิวงาม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานของอุทยานแห่งชาติทับลาน อยู่ในสภาพถูกเจ้าละมุดเหยียบ จมดินออกจากที่เกิดเหตุ นำส่งโรงพยาบาลนาดี ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางนี้เจ้าละมุดได้เคยทำร้ายชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้วสองราย และยังคงออกหากินตามพื้นที่ไร่สวนของเกษตรกรในพื้นที่ และยังพังบ้านเรือนของประชาชนแทบทุกคืนเพื่อหาอาหารในครัวกิน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ขณะที่ทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติทับลาน มีการโพสต์แสดงข้อความการเสียใจต่อการจากไปของนายอาทิตย์ผิวงาม โดยระบุว่า อาร์ ไอ พี ขอไว้อาลัยแด่วีรชนผู้กล้า ขอให้หลับให้สบาย นายอาทิตย์ผิวงาม เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน พวกเราขอสัญญาว่าจะสู้เพื่อรักษาทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าให้คงอยู่ตลอดไป เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของวีรชนผู้กล้าต่อไป อุทยานแห่งชาติทับลาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ